ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ghost Record ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวลี้ลับเหนือธรรมชาติ เสียงบันทึกจากความมืดที่รอให้คุณมาสัมผัส วันนี้ผมจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวใกล้ตัวและน่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่ง เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่สถานที่ที่เราใช้ชีวิตประจำวัน นั่นก็คือที่ทำงาน เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณนุ่นครับ หญิงสาวผู้เริ่มต้นทำงานในบริษัทใหญ่แห่งหนึ่ง และความกระตือรือร้นที่จะพิสูจน์ตัวเองของเธอ กลับพาเธอไปเผชิญหน้ากับความลับดำมืดที่ถูกซ่อนไว้ในออฟฟิศแห่งนี้ที่ดูทันสมัย เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณสามเดือนก่อนครับ คุณนุ่นได้งานเป็นพนักงานใหม่ที่บริษัทไอทีแห่งหนึ่ง บริษัทของเธอเป็นอาคารสูงที่ดูทันสมัย มีการตกแต่งที่หรูหรา และมีบรรยากาศการทำงานที่ดูดีมากๆ คุณนุ่นตื่นเต้นกับงานใหม่นี้มากครับ และต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเองให้หัวหน้าและเพื่อนร่วมงานได้เห็น ในวันศุกร์สุดท้ายของเดือน เธอได้รับมอบหมายให้ทำโปรเจกต์สำคัญให้เสร็จภายในคืนนั้น เธอจึงตัดสินใจที่จะอยู่ทำงานล่วงเวลาเพียงลำพัง เพื่อที่จะได้มีสมาธิทำงานอย่างเต็มที่ ก่อนที่พี่ประกรณ์หัวหน้าทีมของเธอจะกลับบ้าน เขาก็ได้เดินเข้ามาเตือนนุ่นด้วยสีหน้าจริงจังว่า วันนี้ให้รีบๆกลับไปทำที่บ้านเถอะ อย่าอยู่ดึกจนเกินไปนัก ถ้าได้ยินเสียงแปลกๆหรือเจออะไรก็ไม่ต้องสนใจ เพราะที่นี่มันมีเรื่องเล่าอยู่ นุ่นถามด้วยความสงสัยนะครับว่ามันเป็นเรื่องอะไรกันแน่ แต่ทางพี่ประกรณ์เนี่ยยิ้มเจือนๆ แล้วก็ตอบกลับไปว่ามันไม่มีอะไรหรอก ก็แค่เรื่องผีๆที่พนักงานชอบเอามาเล่ากันเล่น แต่ก็มีข้อหนึ่งที่อยากจะเตือนไว้ อย่าไปห้องเก็บเอกสารชั้นใต้ดินเด็ดขาด นุ่นรับปากว่าเธอจะไม่ไป แต่ในใจเธอกลับมองว่ามันเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าสนุกที่พี่ประกรณ์ต้องการจะขู่เธอเล่นๆเท่านั้นเอง เมื่อเวลาล่วงเลยไปจนถึงเที่ยงคืน ออฟฟิศทั้งชั้นก็เงียบสนิท มีเพียงนุ่นที่ยังคงทำงานอยู่เพียงลำพัง ในตอนแรกทุกอย่างก็ดูปกติครับ แต่นุ่นก็เริ่มรู้สึกได้ถึงความผิดปกติบางอย่าง เสียงของคีย์บอร์ดเก่าๆที่เธอได้ยินว่าไม่เคยถูกใช้งานเลย กำลังดังมาจากห้องเก็บเอกสาร เสียงนั้นมันดังแกรกๆๆๆเป็นจังหวะ ราวกับว่ามีใครบางคนกำลังนั่งพิมพ์งานอยู่ในห้องนั้น นุ่นรู้สึกขนลุกครับ เธอหันไปมองที่ประตูห้องเก็บเอกสารที่จะลงไปทางชั้นใต้ดิน แต่ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลย เธอพยายามทำใจให้สงบและกลับมานั่งทำงานต่อ แต่แล้วเสียงโทรศัพท์ในออฟฟิศก็ดังขึ้นมา ทั้งๆที่เป็นเวลาหลังเที่ยงคืนแล้ว นุ่นมองไปที่โทรศัพท์ แต่ก็ไม่มีสายโทรเข้ามานะครับว่าเป็นเบอร์อะไร และเมื่อเธอเดินไปดูโทรศัพท์เครื่องนั้น ก็กลับมาเป็นปกติครับ ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น นุ่นเริ่มรู้สึกได้ว่าความหวาดกลัวของเธอมันจะทำให้เธอต้องรีบทำงานให้เสร็จแล้ว และจะได้รีบกลับบ้าน แต่แล้วเครื่องคอมพิวเตอร์ของเธอก็รวนครับ หน้าจอเริ่มกระพริบ และก็มีหน้าต่างไฟล์งานเก่าๆจำนวนมากเปิดขึ้นมาเอง รวมทั้งข้อความในไฟล์นั้นเป็นข้อความที่ดูเหมือนจะถูกพิมพ์ขึ้นมาอย่างเร่งรีบ และผิดๆถูกๆ ราวกับว่าคนพิมพ์กำลังอยู่ในความตื่นตระหนก นุ่นรู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาในห้อง เธอรีบลุกขึ้นยืนและวิ่งไปที่ประตูทางออก แต่เมื่อเธอมาถึงประตู เธอก็ได้ยินเสียงกระซิบดังแผ่วๆมาจากห้องเก็บเอกสาร เสียงนั้นไม่ได้น่ากลัวครับ แต่กลับฟังดูเศร้าสร้อยและอ่อนล้า มันตะโกนออกมาว่าจะรีบไปไหนล่ะ ช่วยพวกเราด้วย ด้วยความสงสัยและความกลัวที่ผสมกัน เธอจึงตัดสินใจที่จะเข้าไปห้องเก็บเอกสารนั้นครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเธอเองก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้กลัวอะไรมากมายขนาดนั้น แต่คราวนี้คงจะต้องใจกล้าลงไปข้างล่างเพื่อไปดูแล้วแหละว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น และเมื่อเธอเปิดประตูเข้าไป เธอก็ต้องตกใจครับ ห้องเก็บเอกสารแห่งนี้ไม่ได้เป็นห้องเก็บเอกสารอย่างที่เธอคิด แต่เป็นห้องทำงานเก่าๆที่ถูกปิดตัวตายเอาไว้ครับ ในห้องมีโต๊ะทำงานเยอะแยะไปหมด แต่เป็นโต๊ะทำงานที่เก่าๆ รวมทั้งเครื่องคอมพิวเตอร์รุ่นโบราณที่ไม่ได้ถูกใช้งานและคีย์บอร์ดเป็นจำนวนมากที่ยังคงวางอยู่บนโต๊ะอยู่ นุ่นมองไปที่โต๊ะทำงานนะครับ เธอก็ได้พบกับกระดาษอยู่แผ่นหนึ่ง ที่ยังคงวางอยู่บนโต๊ะแห่งนั้น มีข้อความที่พิมพ์ค้างเอาไว้ และข้อความนั้นพิมพ์ประมาณว่า เราถูกขัง มีไฟไหม้ ไม่มีทางออก และไม่มีใครได้ยิน นุ่นเริ่มเข้าใจแล้วครับว่า เรื่องเล่าที่พี่ประกรณ์พูดถึงไม่ใช่เรื่องตลก แต่เป็นเรื่องจริง และวิญญาณของพนักงานที่ติดอยู่ในห้องนี้ กำลังพยายามที่จะสื่อสารกับเธอ แต่แล้วทันใดนั้น เงาจำนวนมากก็เริ่มปรากฏขึ้นในห้องครับ เงาเหล่านั้นดูเลือนลางและโปร่งใส พวกเขาไม่ได้มาเพื่อทำร้ายนุ่น แต่พวกเขากำลังมองมาที่เธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ราวกับว่าพวกเขากำขอกำลังขอร้องให้เธอช่วยเหลือพวกเขา นุ่น คิดไม่ออกเลยครับว่าตอนนี้จะทำอย่างไรดี เธอจึงทำได้แค่สวดมนต์ด้วยความหวาดกลัว และก็บอกว่าจะทำบุญไปให้ในช่วงเช้า เธอพยายามจะวิ่งหนีออกมาจากตรงนั้นครับ และทันใดนั้นเอง เธอ ก็วิ่งออกไปจากห้องลับแห่งนี้ แล้วก็ปิดประตู รวมถึงวิ่งออกไปจากออฟฟิศทันที โดยไม่ได้ลังเลที่จะปิดคอมพิวเตอร์เครื่องที่เธอทำงานเอาไว้ เธอรีบนั่งรถแท็กซี่กลับบ้านไปในทันที สิ่งเหล่านี้ยังคงหลอกหลอนเธอตามติดเธอ อยู่ในภาพความทรงจำของคืนคืนนั้น นุ่น นอนไม่หลับครับ เธอรู้สึกอ่อนเพลีย ทำยังไงก็ไม่สามารถลืมภาพของคนจำนวนมากที่อยู่ในห้องนั้นได้ เธอรอจนถึงประมาณตีสี่ถึงช่วงเช้า เธอรีบไปทำบุญทันทีครับ ในขณะที่กำลังทำทำบุญตักใส่บาตรอยู่แถวบ้านเธอ เธอก็พบกับ หลวงพ่อที่กำลังเดินมาเพื่อรับบิณฑบาตในช่วงเช้านั่นเอง อยู่ๆหลวงพ่อก็ได้พูดกับเธอว่า โยมไปเจออะไรมาล่ะ ทำไมวันนี้ โยมดูหมองคล้ำไปเลยนะ นุ่น ได้ยกมือไหว้และก็เล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เจอเมื่อคืนที่ผ่านมาให้หลวงพ่อฟัง เป็นเรื่องลำดับสั้นๆนะครับ กระชับได้ใจความ หลวงพ่อจึงบอกว่าเขาอาจจะมาขอให้โยมได้ช่วยเขาก็ได้ ถ้าอย่างไรแล้วบุญกุศลครั้งนี้ ก็ขอส่งต่อไปให้กับดวงวิญญาณเหล่านั้นละกัน คุณนุ่นได้ฟังแล้วก็รู้สึกสบายใจมากขึ้นครับ ตอนเช้าเธอได้กลับเข้าไปทำงาน และก็ได้เจอกับทางคุณพี่ประกรณ์นะครับ เธอได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ทางพี่ประกรณ์ฟัง เธอ เล่าอย่างละเอียดนะครับ ซึ่งพี่ประกรณ์ก็ได้เล่าให้ฟังว่า จริงๆแล้วเนี่ย เมื่อก่อนอาคารแห่งนี้นะครับ เคยเกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ แล้วก็โดยโดยเฉพาะบริเวณชั้นใต้ดินที่ที่เป็นห้องทำงานเนี่ย ได้เกิดเพลิงไหม้ที่ทำให้พนักงานที่ทำงานอยู่ข้างล่างไม่สามารถออกมาจากตรงนั้นได้ ทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ทางบริษัท ได้ทำการปิดข่าวเรื่องนี้นะครับ แต่ก็ยังมีเรื่องเล็ดลอดออกไปในพนักงานแต่ละคนที่เคยเจอเรื่องลี้ลับที่ห้องเก็บเอกสารแห่งนี้ นี่คือเรื่องราวที่คุณนุ่นเจอครับ วันนั้นคุณนุ่น ก็ทำงานไม่เสร็จนะครับ แล้วก็โดนตำหนิทีเดียวว่าสุดท้ายแล้วก็อย่างที่บอก อย่าได้เข้าไปยุ่งกับสิ่งลี้ลับเหล่านี้ สุดท้ายนะครับ คุณนุ่นก็ยังคงทำงานอยู่ที่นี่ได้ประมาณ สองถึงสาม ปี และก็ลาออกไปไปทำงานที่อื่น เธอไม่เคยลืมเรื่องราวเรื่องนี้เลยครับ เธอยังคงบอกว่า ดวงวิญญาณนับหลากหลายดวงวิญญาณที่เธอเจอในวันนั้น มันทำให้เธอ ค่อนข้างกลัวนะครับ จากคนที่มีจิตใจเข้มแข็ง เคยเจอเรื่องลี้ลับมาบ้าง แต่ก็ไม่มีครั้งไหนนะครับ ที่เธอได้เจอดวงวิญญาณเยอะขนาดนั้น และเป็นดวงวิญญาณที่ดูเศร้าสร้อยและน่าหดหู่เป็นอย่างยิ่ง เรื่องนี้นะครับ ก็ได้ส่งต่อมาจากคุณนุ่นนะครับ คุณนุ่น ได้ฝากบอกว่าถ้าใครเคยทำงานที่ออฟฟิศและมีห้องเก็บเอกสารที่อยู่ชั้นใต้ดินแล้วเนี่ย ยังไงก็ฝากระวังไว้ด้วยนะครับ ว่าอย่าอยู่ดึกๆดื่นๆมากนัก ให้กลับเอางานไปทำที่บ้านจะปลอดภัยมากกว่าครับ และนี่คือเรื่องราวของ ออฟฟิศเขย่าขวัญชั้นใต้ดิน เป็นอย่างไรบ้างครับ สำหรับเรื่องนี้ สำหรับใครนะครับ ที่มีเรื่องราวน่ากลัวลี้ลับ อยากจะนำเสนอให้เป็น ผู้อื่นได้ฟังนะครับ ก็สามารถส่งเรื่องราวมาได้ที่เพจของเราทาง Facebook หรือทาง Youtube นี้ก็ได้นะครับ เรายินดีจะเป็นสื่อกลางเล่าเรื่องราวที่น่ากลัวสยดสยองให้กับทุกคนครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ฟังจนจบ ราตรีสวัสดิ์ ฝันดี ฝันเห็นผีเต็มเตียง ขอบคุณมากครับ